การทำทุเรียนส่งออกไปต่างประเทศมีขั้นตอนอะไรบ้าง ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้ สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์จะพาทุกคนมาดูทุเรียนภูเขาไฟส่งออกนะครับ ขั้นแรกเลยเราจะเข้าซื้อสวนนะครับ จะเป็นคว่ำน้ำ เอ บี ซี แยกไซส์ยังไงก็แล้วแต่ที่ตกลงกับชาวสวนได้ราคาในช่วงนั้นนะครับ ซื้อออกมาแล้วนะครับรถก็จะมาเทียบลงที่ลง เพื่อที่จะป้ายน้ำยา อีทิฟอนขมิ้นแล้วแต่สูตรแล้วแต่ลงนะครับ แล้วก็มาคัดแยกคัดไซส์ A B C D หรือตกไซส์ออกนะครับ เพื่อจะเอาไปชุบน้ำยา ซึ่งหลายคนเห็นคลิปในออนไลน์นะครับ มีการเอาทุเรียนจุ่มไปทั้งลูก คือน้ำยาตรงนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันเชื้อรา และหลายคนตกใจว่าเป็นอันตรายไหมนะครับ คือสารพวกนี้จะไม่เป็นอันตราย ซึ่งการส่งออกทุเรียนแต่ละประเทศเขาจะมีมาตรฐานของเขา ถ้ายาเป็นอันตรายก็จะไม่สามารถที่จะส่งออกในประเทศนั้นๆได้นะครับ เราชุบน้ำยาแล้วเป่าพัดลมให้แห้งนะครับ แล้วแพ็คลงกล่อง แพ็คลงกล่องเตรียมขึ้นตู้นะครับ คอนเทนเนอร์ ซึ่งตู้คอนเทนเนอร์จะมีความเย็นอุณหภูมิความชื้นอะไรต่างๆที่แล้วแต่แต่ละตู้ที่จะตั้งอุณหภูมินั้นไว้ เพราะเหตุนี้ถึงต้องใช้น้ำยากันเชื้อราเข้าไปด้วย ซึ่งยาพวกนี้ <laughs> ไม่มีใครมาบอกสูตรแต่ละลงแต่ละที่เขาก็จะมีสูตรน้ำยาที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการแพ็คเตรียมขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ เป็นขั้นตอนที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็เอามาแบ่งปันนะครับสำหรับชาวสวนที่ไม่ได้เข้ามาในที่ลงในการขั้นตอนการทำทุเรียนส่งออกว่าทำยังไงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เก็บคลิปเก็บภาพมาให้ทุกคนดูนะครับ ยังไงก็ถ้าคลิปนี้ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางสวนยายหนูอินเตอร์ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ